Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
ปิ่นกับน้องชายอาศัยอยู่บ้านกับคุณพ่อและแม่ที่บ้านหลังเล็ก คุณพ่อทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ ซึ่งมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่ที่บริษัท ส่วนคุณแม่ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ทำงานเลี้ยงลูกที่บ้าน นั่นคือหน้าที่ของคุณแม่ ส่วนในวันนี้เป็นวันหยุดปิ่นกับน้องชายที่ชื่อว่าปั้น ก็นั่งดูการ์ตูนด้วยกันแทบทั้งวัน จนกระทั่งแม่เดินมาใช้ให้ทั้งสองคนไปซื้อกับข้าวแถวบ้านให้แม่ที นี่สองคนไหนๆก็ว่างอยู่ ช่วยไปซื้อกับข้าวมาไว้ทำกินให้แม่ทีสิลูก โอ๊ย แล้วทำไมแม่ไม่ไปเองล่ะ ข้างนอกร้อนจะตายหนูขี้เกียจ ก็แม่ต้องตากผ้าอีกนะสิ หรือเราจะมาตากแทนแม่ฮะยายปิ่น ปิ่นจึงต้องตกลงไปซื้อของให้กับแม่โดยไม่ค่อยจะเต็มใจนัก ก่อนที่แม่จะบอกกับปิ่นว่าให้ซื้ออะไรมาบ้าง กับมอบเงินให้กับเธอไปซื้อของ ปิ่นกับน้องชายจึงเดินออกมาจากบ้าน จนเดินไปถึงร้านขายน้ำพริกของพระบิดาที่แม่ชอบกิน ซึ่งปิ่นกับปั้นน้องชายไม่ชอบกินมันหรอกนะ เพราะกลิ่นมันเหม็นเอามากๆแต่พอมาถึงหน้าร้านขายคนก็ต่อคิวซื้อกันเยอะแยะเชียว เพราะเป็นร้านดังในหมู่บ้าน ปิ่นกับปั้นจึงต้องต่อคิวรอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงคิวของทั้งสองคน สวัสดีจ้า เอาอะไรบ้างจ้าหนูๆ
ป้าครับป้า ทำไมน้ำพริกถึงต้องชื่อว่าน้ำพริกพระบิดาจ๋าล่ะครับ
ก็เพราะมันเป็นน้ำพริกสูตรพิเศษที่ทำมาจากหยาดเหงื่อและคราบไคลของพระบิดาจ๋าของพวกเราเองล่ะจ้า
แล้วพระบิดาจ๋าของพวกป้าเนี่ย คือชายอ้วนหนวดเยิ้มที่แปะอยู่หน้าน้ำพริกอะเหรอครับ
นี่ปั้น นายถามป้าเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวป้าเขาก็รำคาญเอาหรอก หลังจากนั้นปิ่นคนพี่จึงได้สั่งน้ำพริกปลาร้าตาพระบิดาจ๋าให้แม่สองกระปุกกับปลาหมึกแห้งหนึ่งแพ็ค
ป้าครับป้า ทำไมปลาหมึกนี่มันถึงมีอะไรขาวๆติดอยู่ด้วยล่ะครับป้า
อ๋อ นั่นมันเป็นผลึกเกลือนะจ๊ะ
มั่นใจเหรอครับป้าว่ามันไม่ใช่เชื้อรา
ไม่ใช่หรอกจ้ะหนู ผลึกเกลือจริงๆ
แล้วนี่ถ้าผมกินเข้าไปผมจะตายเปล่าครับป้า
แม่ พ่อหนูน้อยคนนี้ทำไมขี้สงสัยจริงๆเลยนะเราอะ
พี่สาวจึงได้แต่ขอโทษคุณป้าที่น้องชายถามนั่นถามนี่เยอะแยะ ก่อนที่จะพาน้องชายกลับมาที่บ้าน และมอบของกินให้กับแม่
พี่ ผมว่าปลาหมึกแห้งนั่นมันต้องขึ้นราแน่ๆเลยอะพี่
ไม่ใช่หรอกมั้ง เราคิดมากไปเองหรือเปล่า พี่สาวไม่เชื่อในสิ่งที่ปั่น น้องชายของตนบอกรวมถึงแม่ด้วย ในวันนั้นทั้งพี่สาวแม่และพ่อก็ได้นั่งกินน้ำพริกตาพระบิดาจ๋ากับปลาหมึกแห้งที่ซื้อมาอย่างเอร็ดอร่อย ยกเว้นปั่น หือ พ่อน้ำพริกอร่อยจังเลยเนาะนัวนัว
นั่นสิแม่ วันหลังซื้อมาเก็บไว้เยอะๆเลยนะ น้ำพริกเจ้านี้อ่ะเขาแซ่บอีหลีนะแม่
ทุกคนในบ้านกินกันอย่างเอร็ดอร่อย ยกเว้นปั่นที่ไม่แตะต้องอาหารใดๆเลย แล้วปั่นก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่า พ่อแม่กับพี่สาวของเขากินมันเข้าไปได้ยังไงกันนะ ไม่รู้สึกว่ามันสกปรกหรือเหม็นบ้างเลยหรือไง หลายวันต่อมาในขณะที่ปั่นกำลังจะเดินกลับบ้านหลังจากไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนแถวบ้านมา ปั่นก็ได้เดินผ่านตำหนักพระบิดาจ๋าที่เป็นเหมือนแคมป์คนงานก่อสร้างพอดี ด้วยความสงสัย ปั่นจึงได้ลองเดินแวะเข้าไปดู เพราะสงสัยมานานแล้วว่าคนชอบเข้าไปทำอะไรกันในตำหนักเยอะแยะ และอยากรู้จริงๆว่าพระบิดาจ๋าตัวจริงจะเป็นยังไงกันนะ เพราะน้ำพริกของแกขายดีมากๆ แต่ก็น่าแปลกทั้งที่ปั่นเดินเข้ามาถึงด้านในแล้ว กลับไม่ค่อยพบใครเลยสักคน นี่เขาหายไปไหนกันนะ ปั่นเดินเข้ามาข้างใน แล้วปั่นก็พบว่ามีคนอยู่หลายคน อยู่ในตำหนักของพระบิดาจ๋า แล้วปั่นก็พบว่าคนเหล่านั้นกำลังบรรจุและทำน้ำพริกกับของกินกันอยู่ แต่ปั่นก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้าที่เห็น เพราะปั่นเห็นว่ามีคนนำปลาหมึกที่ก่อนหน้านี้ที่บ้านตนเคยซื้อไปกินนั้นถูกวางเอาไว้อยู่กับพื้น แถมไม่เพียงเท่านั้น พระบิดาจ๋าตัวอ้วนหนวดเยิ้ม ยังใช้ส้นตีนของตัวเองบี้ไปที่ปลาหมึกแบบเน้นๆอีก เพื่อให้ในปลาหมึกนั้นได้รับโปรตีนครบถ้วนเต็มที่ หลังจากนั้นพระบิดาจ๋าก็ได้ไปปรุงน้ำพริกปลาร้าต่อ ด้วยส่วนผสมเด็ดถูขี้ไคลที่มือของตัวเองลงไปในหม้อน้ำพริก จากนั้นยังไม่พอ พระบิดาจ๋าได้พ่นน้ำลายใส่ลงไปอีกด้วยพอปั่นเห็นเท่านี้ก็แทบจะอ้วกแตกแล้ว แต่สิ่งที่ปั่นเห็นต่อจากนี้นั้น มันยิ่งชวนน่าสะอิดสะเอียนซะยิ่งกว่า
นี่จ้า น้ำฉี่อุ่นๆจากพระบิดาจ๋าเอง รีบกินกันนะสาวก ยังอุ่นๆอยู่เลยนะจ๊ะนายจ๋า สดชื่น
ทันทีที่ปั่นเห็นพวกป้าๆดื่มกินน้ำของพระบิดาจ๋ากัน ปั่นก็แทบถึงกับจะอ้วกพุ่ง รีบวิ่งหนีออกมาจากโรงงานสยองนั้นทันที ก่อนที่พอปั่นวิ่งกลับมาที่บ้าน ปั่นก็จะพบว่าแม่ของตนกำลังจะนั่งกินน้ำพริกของพระบิดาจ๋าอยู่ ปั่นจึงได้ร้องห้ามแม่เอาไว้
แม่ อย่ากินน้ำพริกพระบิดาจ๋านะ
อ้าว ทำไมล่ะลูก อร่อยจะตาย ลูกเองก็มากินข้าวด้วยกันสิ แซ่บนัวมากเลยนะลูก
ไม่นะ
หลังจากนั้นปั่นจึงได้เล่าสิ่งที่เขาพบเห็นให้กับแม่ของเขาฟัง ทำเอาแม่ของเขารู้สึกคลื่นไส้รีบวิ่งเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำทันที หลังจากนั้นแม่ก็ได้ไปคุยและแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ไปตรวจสอบสถานที่ทำน้ำพริกของพระบิดาจ๋าด้วย ว่ามันเป็นยังไงกัน ทำไมลูกชายของตนถึงมาบอกแบบนั้น แน่นอนว่าหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านได้เรียกอนามัยมาตรวจสอบอีกครั้ง และไม่นานนักโรงงานของพระบิดาจ๋าก็ได้ปิดถาวรไป เนื่องจากอาหารสกปรกขึ้นราเต็มไปหมด แถมไม่ผ่านมาตรฐานกรมอนามัยอีกด้วย และแน่นอนว่าเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป พระบิดาจ๋าและเหล่าสาวกสกปรกของเขา ก็ได้หนีไปตั้งโรงงานน้ำพริกพระบิดาจ๋าที่จังหวัดอื่นต่อไป โดยไม่โดนจับใดๆเลย และอีกไม่นานพวกเขาคงจะผลิตน้ำพริกของพระบิดาจ๋าออกมาในเวอร์ชั่นใหม่เร็วๆนี้แน่นอน สุดท้ายนี้มิ้นก็อยากจะเตือนทุกคนให้เลือกซื้ออาหารที่มีแหล่งที่มาที่ไปอย่างชัดเจนว่ามาจากไหน โรงงานผลิตได้มาตรฐานพอหรือไม่ และมีวันหมดอายุระบุไว้ชัดเจนหรือเปล่า จะเป็นการปลอดภัยต่อตัวเราเองในการกินด้วย แต่ก็อย่างว่านะคะ บ้านเราไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้ อาหารบางอย่างจึงไม่ได้มาตรฐาน แตกต่างกับต่างประเทศหลายๆที่ที่ต้องไปฝึกอบรมและมีใบประกอบวิชาชีพ และสถานที่ปรุงอาหารก็ต้องได้มาตรฐานพอด้วย ไม่งั้นเขาจะไม่สามารถขายได้
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ